สวัสดีครับน้อง โอ้แตกแตกด้วยแตกตั้งแต่ยกไหนครับ
ฮะ
แตกตั้งแต่ยกไหนครับ
ประมาณยกสองครับ
เกมมันเป็นยังไงโอ้โหจังหวะสุดท้าย
ก็ ในใจผมผมคิดว่าแบบทำให้ขาดเหมือนไฟต์ที่แล้วพอทำให้ขาดแล้วผมแพ้ก็เลยอยากทำให้ขาดไปเลยพอไปพลาดปลายยกโดนถีบ
อืม อืม จังหวะนั้นนี่โดนถีบทำให้
เปลี่ยนเลย
เกมเปลี่ยนเลย เกมสี่ยกผ่านมาก็เบียดไปเบียดมานะ
ครับ
ดูเราจะได้เหลื่อมๆนิดนึงด้วย แต่ว่ายกสุดท้ายนี่ก็อย่างเหมือนว่าเราเหมือนกลัวกลัวไม่ขาด
ผมไปกังวลเพราะว่าไปล้มสองสามครั้งก็เลยแบบอยากทำให้ขาดไปเลย
อืม
ไปพลาดเอง
ในใจก็อยากทำให้ขาดเดี๋ยวเป็นเหมือนหลายไฟต์ที่ผ่านมา
เสียดายใช่ ใช่
ก็กะจะเอาอีกสักหน่อย แต่ว่าก็พลาดจนได้
ใช่
เสียดายไหมจังหวะนั้น
เสียดาย พลาดเอง
พลาดเอง อีกสักครั้งได้ไหมอะ
ได้
น้ำหนักพิกัดไหนร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบได้ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าก็ได้
ร้อยสิบเก้าก็ได้ วันนี้ร้อยยี่สิบมันเป็นไงบีบไปมากไปหรือว่าตึงไป
ร้อย ร้อย ไม่ ร้อยร้อยสิบร้อยสิบเก้า สวยกว่ามันได้แบบว่าเขาได้ลดลงมาบ้าง
อืม อืม
วันนี้พาไม่ค่อยไปเท่าไหร่
อืม แล้วอาวุธไหนของเราเลยที่ที่ที่สร้างความกดดันให้กับเขาวันนี้
ก็เตะขา
อืม
เตะขาแล้วก็ วัดเดินวัด
ตามเกมตามสไตล์เรานะ ก็ทำได้ดีด้วย แล้วคู่ชกเราอาวุธไหนครับที่สร้างสร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็พอจังหวะจะมาจะมาเขาหักเหลี่ยมล้ม
อืม
ใช่ครับ
จะมาจะมาเขารัดเอวทุ่มทิ้งอะไรประมาณเนี่ย
ใช่
เสียดายนะ แฟนๆนี่คอมเมนต์ให้มาเข้ามาให้กำลังใจเราเยอะเลย อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้น้อง
ประมาณหกหมื่นได้
หกหมื่นได้เป็นเพียงตัวเลขก็ไม่เป็นไรครับน้องพยายามทำเต็มที่แล้ว ถ้ามีโอกาสก็ขออีกสักไฟต์น้ำหนักร้อยสิบเก้า
ได้ร้อยสิบเก้า
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เรานี่นะครับ
ก็ขอโทษทุกคนด้วยครับวันนี้พลาดเองครับผม
โดยรวมพอใจผลงานไหมก่อน
ก็พอใจครับแต่ว่า
ยังติดใจอยู่ดอกสุดท้าย
ไป
ส่งผลให้แพ้วันนี้เลย
ใช่ครับ
ก็เป็น
วันนี้แรงก็เต็มที่ครับ
ดูไม่เหนื่อยดูไม่ไม่เพลียเลย
ใช่ แรงมาอัดเต็มที่ครับ
เสียดายพลาดท่าไป ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อยก่อนที่จะเย็บแผลน้อง
ก็ฝาก ช่วยติดตามด้วยครับผมไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็หายไวๆครับน้อง ครับผม